รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ อัดชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับ วันนี้เราก็จะมาเยี่ยมชมสวนอีกแห่งหนึ่งแล้วครับ เขาทำอะไร เขาปลูกอะไร แล้วเป็นพื้นที่ไหน เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงกันนะครับ อยู่ทางนี้เลยครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ชื่อตั้มครับ
คุณตั้มนะครับคุณตั้มกับ
ครับ
ครับ อันนี้อวบค่ะ
พี่อวบนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
เทพนิมิตรครับ
ตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
โป่งน้ำร้อน ครับ
แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นโอ้โห ดินผสมหินเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นพื้นที่ที่ดินของเราเองอะไม่
เห็น ขุดไปก็เจอแต่หิน
ขุดไปเจอแต่หิน แล้วทำไมถึงตัดสินใจจะปลูกทุเรียนล่ะ
<laughs> ก็อยากลองดูครับ
อยากลองดู
ครับ
อ๋อแล้วได้รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยยังไง ก่อนหรือหลังที่ปลูก
ก่อนครับ
ที่ตัดสินใจที่ปลูก
ก่อน
ได้รู้จักก่อนที่จะตัดสินใจปลูก
ใช่ครับใช่
ทุเรียน ใครมาแนะนำยังไง
พี่สาวเป็นคนขายครับ
อ๋อพี่สาวเขาเป็นคนขายแล้วก็มา
ครับเป็นตัวแทน
อ๋อเป็นตัวแทนแล้วเขาก็มาแนะนำให้เราใช้
จำหน่าย แนะนำใช่ครับ เห็นเขาใช้ฉีดลำไยดี
อ๋อใช้ฉีดลำไยดีเราก็เลยเอาวะ
ครับ ครับลองใช่
มาลองซะหน่อยดิมาลองซะหน่อยใช่ไหม
ครับ
เราเริ่มต้นยังไงครับในการปลูกทุเรียนเล็กในเริ่มต้นเลยยังไง
พอทำโคกเสร็จก็หว่านปุ๋ยของหญิงเกษตร
ทำโคก
โคกละประมาณ1 กิโลครับ
โคกละประมาณ1 กิโลหวานบำรุงเลยบำรุงดินไว้ก่อนเลยรอเลย
หว่านให้ทั่วครับ ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
แล้วต้นพันธุ์ล่ะ
ต้นพันธุ์ก็เลื
เราเตรียมยังไง
อกเอาโคนใหญ่ๆ เน้นโคนใหญ่ไว้ก่อนครับ
เน้นโคนใหญ่ไว้ก่อน
ที่ทุเรียนไม่เน้นทุเรียนเอาไม่ข้ามปีครับ ประมาณสัก8 เดือน
อ๋อแล้วใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์กับต้นพันธุ์นี้ด้วยไหม
ใช้ครับ
ใช้ด้วยใช้แบบไหนครับ
ฉีดทุก7 วันครับ
ต้นพันธุ์เนี่ยนะฉีดเตรียมไว้เลยก่อนที่จะลงดิน
ฉีดก่อนไข่ก่อนลงดิน7 วัน แล้วก็หลังลงดิน7 วันก็เริ่มฉีด แล้วก็นับจากลงดินไป7 วันฉีด7 วันฉีดเรื่อยๆ
แล้วผมถามนิดนึงคุณตั้มไอ้ดินผสมหินอย่างเงี้ยมั่นใจว่ามันจะรอดไหมที่ผมเห็นแต่ละที่แต่ละที่ไอ้ต้นพันธุ์เล็กๆเนี่ยถ้าเจอดินอย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ย2 เดือนนี่ไม่น่าจะรอดนะ
ผมตอนแรกก็ไม่มั่นใจแต่พอได้ลองใช้แล้วมันรัดยอดดีครับ
ตอนแรก
รัดยอดตั้งแต่ประมาณ20 วันแรกครับ
หลังจากเอาลงดินเนี่ยนะ
ครับ 15-20 วันก็เร
15 ถึง 20 วัน
ิ่มมีการแตกยอดรัดยอดใหม่
เริ่มแตกยอดแล้ว
แล้วก็ทิ้งใบเก่า อันนี้ก็เริ่มมั่นใจแล้วครับว่าต้องไปได้แน่นอน
อ๋อ ไปได้นะ <laughs> ตอนนี้ตั้งแต่ตอนที่ลงดินไปจนถึงตอนนี้ประมาณกี่วันกี่เดือนแล้วครับ
3 เดือนกับ20 วันครับ
3 เดือนกับ20 วันคุณตั้มลงไปทั้งหมดกี่ต้น
320 ครับ
320 ต้น เป็นไงครับ ตายไปหมดไหมต้องซ่อมใหม่ไหมยังไงคุณตั้ม
มีช่วงที่ว่าฝนทุกวันนะครับประมาณ10กว่าต้นที่ว่าต้องซ่อมแต่ยังไม่ตายครับยังมันแค่เหลืองๆบางต้นก็กลับมารัดยอดกลับมาเหมือนเดิมก็ยอมรับบางทีต้นพันธุ์มันอาจจะมาจากต้นพันธุ์ด้วย
เออ
ที่ว่าเราเลือกไม่ดีก็เหมือนคนนะครับบางทีก็มีพิการมีดี
อ่า อ่า
ปกติครับ
ไอ้ต้นพันธุ์ที่มาลงเนี่ยในช่วงที่เราใช้แรกๆเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่มันทำท่าจะไม่รอดคือเหลือง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าน้อยมาก
ครับ
จาก
320
320ต้น
ประมาณซ่อมไปได้10ประมาณ12-13ต้นครับ
ประมาณ 10 กว่าต้นเองที่ต้องซ่อมแต่พอฉีดพ่นสามเกลอเวิลด์แพลนท์เราไปไอ้ต้นที่เหลืองเป็นไง
ครับ ไอ้ต้นเหลืองก็กลับมาดีไอ้ต้นใหม่ก็ดี
ดีพอๆกับต้นที่ลงใหม่เลย
ใช่ใช่ครับ
มันทำให้เรามั่นใจในสามเกลอเวิลด์แพลนท์นี้
ครับ
พอสมควรแล้วที่พูดมาเมื่อกี้เนี้ยใช่ไหม
ครับ
แล้ว3 เดือนกว่านี่เห็นบอกว่าทุเรียน3 เดือนกว่านี่เห็นมีการผัดใบรัดใบนี่กี่รอบแล้ว
ประมาณ3 ถึง 4 รอบน่าจะได้
3-4 รอบแล้วผัดแตกยอดผัดใบแตกยอดผัดใบเนี่ย
ใช่ครับ
3-4 รอบแล้ว
ใช่ครับ
แล้วต้นดูสมบูรณ์ไหมครับคุณตั้มดูแล้ว
สมบูรณ์ครับเพราะตอนนี้เพิ่งจะหว่านปุ๋ยไปได้ประมาณ10
สมบูรณ์
วันก็เริ่มแตกยอดอีกแล้วครับ
แล้วต้นที่เราเห็นก็คือถือว่าเป็นต้น3 เดือนที่สมบูรณ์ดี
ก็ สมบูรณ์ครับ
ดีไหมสมบูรณ์ดีพร้อมที่จะเติบโตได้แล้ว
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของคนที่กล้าตัดสินใจใช้กับทุเรียนเล็กนะครับแล้วกับดินที่มันนะครับขุดไปเจอหินขุดไปเจอหินน่ะพี่อบมีอะไรเพิ่มเติมกับเคสนี้ไหมครับที่เข้ามาดูแลที่เข้ามาช่วยสวนของตั้มครับ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ตอนนั้นที่พี่สาวเขาใช้กะลำไยแล้วดีเนาะน้องตั้มเขาก็อยากจะปลูกทุเรียน
ครับ ครับ
ทีนี้ปัญหาของเขาก็คือเรื่องของหิน ซึ่งอวบก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นต้องเจอสามเกลอเราละ ก็คือให้เขาใส่สารปรับปรุงดินหญิงเกษตรเรา ปรับสภาพดินก่อน เติมธาตุอาหารแล้วก็ใช้สามเกลอเวอร์แพนเนาะเวอร์แพน10ต้นพันธุ์แล้วก็ลงหลุม อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยปรับสภาพดินเขาแล้วก็ให้มันมีอาหาร
ซึ่งคุณตั้มเขาก็ทำตามมาโดยตลอด
ครับ
ค่ะเขาทำตามแล้วทีนี้
เขาทำตามมาโดยตลอด
มันก็จะเป็นเคสอย่างหนึ่งค่ะ อาจารย์ว่าคนที่กำลังจะคิดปลูกทุเรียนใหม่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่จะปลูกเพิ่ม ไม่รู้ว่าจะปลูกยังไงให้ทุเรียนมันเติบโตได้ดีและไปรอดไม่ตายไม่ต้องซ่อม ก็เลยยกเป็นเคสของน้องตั้มนี้เลยนะคะว่าใช้สามเกลอของเราสูตรใหม่ของเรานะคะ
ครับ
อาจารย์มันรอดจริง ๆ ในสภาวะที่เรายังคิดว่าไม่น่าจะรอด
นะครับ
ค่ะเติบโตได้ดี
นะครับ นี่คือบทพิสูจน์ครับของผลิตภัณฑ์ของบริษัท World Class Innovation ของเราก็คือ3เกลอเวิลด์แพลนท์นะครับตัวอย่างที่ดีมันมีค่ามากกว่าคำสอนหรือคำบอกเล่าครับมั่นใจใน3เกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัท World Class Innovation ครับที่สำคัญที่สุดนะครับในส่วนของ3เกลอเวิลด์แพลนท์น่ะก็คือ3ชนิดอยู่แล้วครับกรดอะมิโนสำหรับพืชไคโตซานสำหรับพืชเวิลด์แพลนท์และก็สารปรับปรุงดิน หญิงเกษตรนะครับ สังเกตนะครับของแท้ครับต้องมีตราหญิงเกษตรใส่มงกุฎในแบบนี้นะครับ ในส่วนของแบบซองก็เป็นตราเวิลด์แพลนท์ระวังนะครับของลอกเลียนแบบเยอะครับ เพราะฉะนั้นคนที่คิดไม่ดีคนที่กำลังจะฉวยโอกาสพร้อมครับเขาพร้อมมาทำของลอกเลียนแบบแน่นอนครับ ฝากครับเกษตรกรท่านใด ถ้าไม่มั่นใจกับผลิตภัณฑ์ให้ติดต่อกับผู้ที่เป็นตัวแทนหรือว่าผู้ที่เขาใช้อยู่แล้วจะดีกว่านะครับ ระวังของลอกเลียนแบบครับ วันนี้ขอบคุณคุณตั้มแล้วก็พี่อวบมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ วันนี้เราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ ใช้ง่าย ละลายไว เห็นผลทันใจ ไม่มีสารพิษตกค้าง เย้